สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตราคาบอนสีนะครับ ของบ้านผมเองนะครับ นะเดี๋ยวมาดูตู้แรกก่อนนะครับ นะครับเอ่อ ก็จะมีไม้ใหม่มา บ้างพอประมาณนะครับวันนี้ นะฮะ เอ่ออันนี้เดี๋ยวมาแนะนำต้นแรกก่อนเนาะในตู้นี้ครับ นะฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับเป็นเพชรเมืองลาดนะครับเพชรเมืองลาดนะครับผมของอาจารย์เอกอินดี้นะครับผม ต้นนี้นะครับต้นนี้ให้อยู่ที่พันเก้าร้อยบาทหลอดใหม่มาป้ายนะครับผมนะฮะ ต้นนี้ อาจจะแดดน้อยไปหน่อยนะครับผม พันเก้าร้อยบาทนะครับ เพชรเมืองลาดนะครับผมใครยังไม่มีเป็นไม้ใหม่นะครับผม นะฮะ อันนี้เป็นเทพอักษรานะครับผมเทพอักษรานะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับผมเทพอักษราป้ายทุกใบครับผม ฟอร์มใหญ่ครับผม น่าจะมีเขี้ยวลงหัวแล้วครับผมนะฮะใครอยากเอาไปทำแม่พันธุ์นะครับต้นนี้สวยงามมากครับผมเทพอักษรานะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ขายตามหน้าไม้นะครับนะฮะ นี่เป็น เป็นเอ่อ มงคลปฐมนะครับ หลอดใหม่มาแล้วครับผม ครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม นะครับมงคลปฐมต้นนี้นะครับสวยครับผมฟอร์มสวยมากเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีเทพอักษราครับผม ไซส์นี้นะครับข้ามจังหวัดได้เลยนะครับ เทพอักษรานะครับต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันบาทครับผม <coughs> ครับ ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเทพอักษราครับผมป้ายเทพเทพอย่างนี้นะครับ ต้นนี้หลอดใหม่ก็มาแล้วครับผมนะฮะ ต้นนี้ให้เก้าร้อยบาทนะครับหลอดใหม่โทนเหลืองเลยครับผม นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นไม้ ยอดมงกุฎนะครับผมยอดมงกุฎต้นนี้นะครับ ยอดมงกุฎต้นนี้ อ่าหลอดใหม่มาแล้วครับผม ไม้แยกหน่อนะครับเฉพาะต้นนี้ยอดมงกุฎไม้แยกหน่อ อนาคตดีมากครับผม ครับต้นนี้ให้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ครับโตไวครับผม มากับผมอยู่ได้ สองวันแล้วครับ แทงหลอดแทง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 หลอดแล้วครับผม อันนี้เป็น เป็นยอดมงกุฎเหมือนกันครับชิ้นผ่านะครับ สวยครับผม สองต้นนี้นะครับสวยงามมากครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ นะฮะ อันนี้ ป้ายเหลืองป้ายขาวตัวนี้น่าเทพจริงๆครับผมอนาคตเชื้อป้ายแรงมากครับผมนะฮะ ตัวนี้ให้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้ให้อ่ะให้ลงมาหน่อยครับพันหกร้อยบาทนี่ก็สวยครับผมพันหกร้อยบาทนะครับ ยอดมงกุฎนะครับใครที่ยังไม่มีครับกำลังน่าเลี้ยงครับผม อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านครับผมตัวนี้ให้เก้าร้อยนะครับผมนะฮะ เทพอัศราต้นนี้ก็หนึ่งพันบาทนะครับผม นะครับ ฟอร์มใหญ่แล้วครับผม ไม้ป้ายต้นนี้นะครับไม้ป้ายต้นนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผม ใบเขาจะ เป็นเอกลักษณ์นะครับผมอาจจะมีบิดเบี้ยวครับแทบทุกใบแต่เป็นบอนป้ายแทบทุกใบครับตัวนี้ให้หกร้อยนะครับบอนป้ายหลอดใหม่มาแล้วครับนะฮะ สวยไปอีกแบบนะครับใครที่ชอบแบบนี้นะครับ ราคาเบาๆครับ เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับผม เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับ นะฮะให้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น ฟอร์มใหญ่แล้วนะครับอยู่กับผมนะฮะ ยังไม่เจอเจ้าของนะครับ ตัวนี้ให้อยู่ที่นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมฟอร์มใหญ่ครับหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะ ครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับทักมาครับผม <coughs> เป็นเพชรเมืองนนท์ครับผม เพชรเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ หลอดใหม่มาสวยงามมากครับผม เชื้อด่างแรงมากครับผมนะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับผมเพชรเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นพรหมพิมานนะครับผม พรหมพิมานต้นนี้นะครับ ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมพรหมพิมานสอง สองไซส์นี้นะครับ นี่ครับมี จะแนะนำนะครับ เพิ่งได้มานะครับผม อ่า หนุ่มเมืองกรุงครับผมหนุ่มเมืองกรุง หนุ่มเมืองกรุงนะครับหนุ่มเมืองกรุงเป็นไม้ใหม่ที่ใครตามหาอยู่นะครับหนุ่มเมืองกรุงต้นนี้นะครับสวยงามมากครับผม ต้นนี้นะครับเปิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยบาทนะครับผมหนุ่มเมืองกรุงนะครับผม ไม้ใหม่มาแรงครับผม อ่า เป็น น้ำผึ้งพระจันทร์ครับผมต้นนี้ครับ ขาวโทนชมพูเลยครับผม นะฮะ เปิดอยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม มาเทวกรรมลังรักไซส์นี้นะครับผมเทวกรรมลังรักนะ เทวกรรมลังรักก็อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทครับผม อ๋อเป็น เพชรเมืองนนท์นะครับผมต้นนี้นะฮะ ผมนี้ผมให้อยู่ที่พันหกร้อยบาทนะครับผม นี่เป็นอ่า เป็นมงคลปฐมนะครับ ให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับผม ต้นนี้นะครับ อันนี้เป็น เทพเทวฤทธิ์นะครับผมเทพเทวฤทธิ์ ต้นนี้ให้อยู่ที่พัน พันห้าร้อยบาทครับผมวันนี้นะฮะ นางรากสดต้นนี้นะครับ มา ไม้แยกหน่อนะครับ หลอดใหม่มาแล้วครับผม หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ เป็น ดาราเสน่ห์ดารานะครับผม เสน่ห์ดาราต้นนี้ให้อยู่ที่ พันเก้าร้อยบาทครับผมนะฮะ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ให้อยู่ที่ อ่า ห้าใบหนึ่งหลอดนะครับหลอดด่างนะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับผมวันนี้ครับผมโปรให้ ต่อมาเป็นทรัพย์เจริญครับเป็นบอนใบกลมนะครับแล้วก็ ก็ค่อนข้างที่จะมาแรงหน่อยครับ ครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับผม รีบหน่อยนะครับจัดโปรให้เลยครับทรัพย์เจริญต้นนี้ครับสวยงามมากครับผม เอามาก็จะเป็น อสงไขยนะครับผม อสงไขยต้นนี้นะครับ ให้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทครับวันนี้ อสงไขยอีกต้นนะครับให้อยู่ที่ พันสามร้อยบาทนะครับต้นนี้นะฮะอันนี้เปิดเบาๆนะครับ พันสามร้อยบาทนะครับอสงไขยอันนี้ อันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับผม ต้นนี้ฟอร์มนี้นะครับให้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับผม แล้วจะมาตัวนี้ผมจะปิดเก็บก่อนนะครับยังไม่ยังไม่ปล่อยนะครับเป็นมหาเศรษฐีที่มันแผงครับผม ก็สวยไปอีกแบบครับมหาเศรษฐีต้นนี้ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าเทพๆหน้าสีชมพูค่ะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม มีอยู่สองต้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนี่นะฮะ สองต้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วจะมีต้นนี้ต้นต้นฟอร์มใหญ่แล้วครับขอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมต้นนี้ ชายชนครับผมชายชน ต้นนี้ให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่หน่อยก็จะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม นะฮะเอ่อ ต่อมาก็จะเป็นโอ้ผมมองข้ามตัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ <coughs> ลูกค้าทุกคนนะครับเป็นเทพสายรุ้งนะครับผมเทพสายรุ้งครับเป็นบอนกาบบอนเทพเรานะครับที่ว่า บางคนราคา อาจจะดูว่าสูงไปนะครับแต่ตัวนี้ผมได้มาถูกครับผม ได้มาไม่แพงครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมเอาราคาเฉียดทุนไปเลยครับเอาถูกๆครับผมไม้ฟอร์มใหญ่ไซส์ตั้งแม่ครับผมเทพสายรุ้งนะครับผมต้นนี้ <coughs> สวยครับผม นะ ครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมวันนี้ครับผม มา ต่อมาก็จะเป็น นพเก้าครับผมนพเก้าครับ ค่อยๆดูนะครับ นพเก้า ไซส์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมแต่ละต้นนะครับ ด่างเล่นสีเล่นเล่นเล่นป้าย ครับผมด่างมิ้นด่างเหลืองครับผม ครับ มีอยู่ห้าต้นนะครับผม ต้นละหนึ่งพันบาทนะครับผม add ไลน์มานะครับผม เพชรเจ็ดสีต้นนี้นะครับผมเพชรเจ็ดสีต้นนี้ให้อยู่ที่พัน สามร้อยบาทนะครับผมวันนี้ครับผมจัดโปรให้ ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับผม ยอดมงกุฎต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันสามร้อยครับผมนะฮะ สองพันสามร้อยนะครับฟอร์มใหญ่ครับผม สองพันสามร้อย เจ้าหญิงครับผมเจ้าหญิงมีสองต้นครับต้นละสามร้อย มุกดาหารต้นนี้นะครับมุกดาหารต้นนี้ให้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ อ่าเศรษฐีสุพรรณมีสองต้นครับผม ต้นละห้าร้อยบาทนะครับ เป็นมณีวาสนามีสองต้นนะครับมณีวาสนา ต้นละสี่ร้อยนะครับผม อ่าหมอจิน หมอจินดาแล้วไงนะครับผมหกร้อยบาทนะครับ ที่วารีต้นนี้ฟอร์มใหญ่ขึ้นแล้วครับ ติดป้ายซะด้วยครับเล่นสีครับผมตัวนี้ให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผม อภันวัสานะครับยังให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้แยกหน่อต้นนี้ มหาเศรษฐีฟอร์มใหญ่ต้นนี้นะครับไซส์ตั้งแม่แล้วนะครับผม วันนี้ผมพิเศษให้นะครับผม ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม มหาเศรษฐีฟอร์มนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ามานี่ครับเทพสายลุงนะครับผมเทพสายลุงนะครับ ด่างเทพเทพ หน้าหวานหวานสายลุงอย่างนี้นะครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับผมต้นนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ รีบหน่อยนะครับ ดารานพรัตน์ครับผมดารานพรัตน์ต้นนี้นะครับให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม องค์หญิงทอฝันนะครับ ไม้แยกหน่อต้นนี้นะครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหนุมานประสานกายนะครับผมเป็นไม้เมล็ด ผมว่ามันสวยขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับ มีติดป้ายติดอะไรด้วยนะครับผม สวยครับผมนะฮะ อืมดูกันชัดๆเนาะครับสวยครับ น่าเลี้ยงมากเลยครับน่าดูว่ามันใหญ่แล้วจะเป็นยังไง ครับสามร้อยห้าสิบนะครับ อ้าวนี่ครับผม เทพอัศรานะครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับ ตัวนี้ขอ พันสองนะครับผม นี่ครับ มนต์สวรรค์นะครับมนต์สวรรค์หนึ่งพันบาทนะครับฟอร์มใหญ่นะครับ นี่ครับเทพอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองครับ ขาวแต่ติดป้ายครับผม <coughs> ติดป้ายสวยครับผม ตัวนี้ขอพันห้าร้อยบาทนะครับฟอร์มใหญ่ครับผม เอาแล้วครับ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนะครับ ต้นนี้นะครับให้สองพันห้าครับผมต้นนี้ให้สองพันนะครับ เล็กใหญ่ครับวันนี้ถือโอกาสปล่อยเลยแล้วกันครับ นี่บอลสุดรักนะครับสองต้น ต้นละ สามร้อยนะครับ นี่เป็นใน เป็น เจ้าพญานาหมื่นครับเหลืออยู่สี่ต้นนะครับ ต้นละห้าร้อยนะครับผม โพแก้วครับสามร้อยบาทนะครับ กับ อย่าลืมนะครับต้นนี้นะครับสองพันเก้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆเทพสายลุงครับ สองพันเก้าร้อยบาทราคาเบาๆเลยนะครับต้นนี้ ดารานพรัตน์พันเก้านะครับผม ครับอันนี้ต้นละพันนะครับนพเก้าครับผมฟอร์มใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว ก็วันนี้จะ อีกวันนะครับเดี๋ยวผมจะแคะ แคะเขี้ยวครับผมเป็นพรุ่งนี้นะครับจะแคะเขี้ยวยังไงใครจะเอามาใครจะมารับไปนะครับ รับไปทำนะครับต้นนี้นะครับ เป็นเพชรเอ่อเจ้าของสวนบอกเป็นเพชรเอ่อ อะไรนะเพชร อ้าวผมลืมชื่อเฉยเลย เพชรยอดปฐมนะครับผม บอนป้ายต้นนี้นะครับ ครับหกพันแปดนะครับผม แต่เดี๋ยวหลังพรุ่งนี้ไปผมก็จะ เอาหน่อเขาออกนะครับผม แยกหน่อออกนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับศูนย์เก้าสี่นะครับเจ็ดสองเก้า สี่สามแปดห้านะครับผม ช่วยกดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผม ครับขอบพระคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ